ถึงบรรลุธรรมได้โลกอื่นบรรลุธรรมไม่ได้
เพราะมีสัมมาสัมพุทธะอุบัติขึ้นในโลกนี้ไง
แล้วรู้เปล่าว่าทำไมมีสัมมาสัมพุทธะถึงอุบัติได้เฉพาะโลกนี้
เอาก็เพราะมนุษย์มันมีการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลาดพลาดผิดหวังจากของเป็นที่รักนี่ไงจึงทำให้มีสัมมาสัมพุทธะเกิดขึ้นในโลก
แล้วถามหน่อยว่าเมื่อมนุษย์มีการเกิดแก่เจ็บตายและถ้าสมมุติเรารู้กันอยู่ว่ามนุษย์มีอยู่สี่ทวีปอุตรกุรุทวีปทำไมพระพุทธเจ้าไปอุบัติไม่ได้
ก็เพราะมันไม่มีเหตุปัจจัยเหล่านั้นไงจึงเกิดขึ้นในโลกนี้
ท่านี้มาดูหน่อยนะครับว่า เดรัจฉานวิชาเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากความต่างของหมู่สัตว์ครับ
แล้ว
ถ้าสมมุติลองคิดง่ายๆนะครับถ้าเดรัจฉานวิชาไม่เกิดพระพุทธเจ้าก็ไม่สามารถมาเกิดที่โลกนี้ได้สอง เมื่อไหร่ก็ตามที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติหนึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาก่อนพระพุทธเจ้าคือความเชื่อเรื่องของ ภพ เรื่องของ
แล้ว
พระหุเทวะ
เราเข้าประเด็นเลยแล้วยังไง
ก็คือถ้าสมมุติไม่มีความเชื่อเนี้ยก็ไม่ถึงคราวที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติได้
ก็มันมีไงประเด็นเราคุยกันภายใต้ของสิ่งที่มีในปัจจุบันก็มันมี แล้ว
แล้วไงครับแล้วถ้าสมมุติมีแล้วปุ๊บ ถามหน่อยว่าคำที่ว่าไอ้ตัวเดรัจฉานวิชาไปขวางบุคคลไหนครับ
เฮ้ย นี่เราศึกษาพระธรรมมาจริงป่ะเนี่ย
ขวางบุคคล ไม่ขวางบุคคลเฉพาะบุคคลที่ต้องการจะบรรลุธรรมแต่ถามเนี่ยว่าบุคคลทุกคนที่อยู่บนโลกเนี้ยคนที่ต้องการบรรลุธรรมเยอะหรือน้อย อาจารย์
เฮ้ยเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ไม่ อาจารย์อย่าเบี่ยงเบน
การสอนอริยสัจสี่นี้เดี๋ยวการสอนอริยสัจสี่นี้เพื่ออะไรตอบสิ
เพื่อการพ้นทุกข์ครับ
อ้าวพระพุทธเจ้าทรงยิงประเด็นไปที่การพ้นทุกข์ไม่ใช่เหรอใครไม่อยากพ้นก็เรื่องของเขาสิ
ไม่ใช่
แต่อาจารย์พูดถึงประเด็นในเรื่องของการพ้นทุกข์
อันนี้อาจารย์ไม่เข้าใจว่าธรรมของพุทธองค์สำหรับทุกคนทุกผู้ทุกสัตว์ไม่ใช่เฉพาะสัตว์ที่ต้องการพ้นทุกข์ธรรมของพุทธองค์มีตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปถึงชั้น จบปริญญา
ก็ถูกไงก็ที่อาจารย์พูดอยู่นี่ไง
แต่การที่ไปบอกว่าพระทุกรูปทุกองค์ทำเดรัจฉานวิชาแล้วผิดอันนี้ถือว่าไม่ถูก
ถ้าใครทำเดรัจฉานวิชาก็คือผิดก็พระพุทธเจ้าเป็นคนบัญญัติ
ไม่คำไหนครับพระสูตรไหน
ก็พระสูตรเลยที่พระองค์ไล่มาเดรัจฉานวิชาอะไรถ้าพระสงฆ์ทำคืออันนี้ถือว่าผิดเพราะนี้แม้ถือว่าก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง
แต่ผิดมันมีพุทธานุญาตอยู่ผมก็พูดมาแล้วแต่อาจารย์ไม่ฟัง
อนุญาตอะไร เช่น
พุทธานุญาตเช่น
อาบน้ำมนต์
การ
อาบน้ำมนต์เพื่อแก้ไขโรคภัยแค่เจ็บอันนี้อนุญาตไหม
ถ้าอาบน้ำมนต์น่ะ จริงๆแล้วอาจารย์จะไปบอกว่ามันจะอยู่เหนือกรรมไม่ได้แต่จริงๆอ่ะปัจจัยของกรรมอ่ะมันเป็นปัจจัยที่13จริงๆแล้วมันมี24ปัจจัยส่วนของไอ้ส่วนของพวกนี้นะเขาเรียกว่าอารัมมณปัจจัย มันอาจมีผลอาจจะถ้าสมมุติเราคิดว่าผลหรือผลที่จะสำเร็จด้วยเหตุอ่ะมีอยู่
อืม
100% ปัจจัยทั้ง24เนี่ยต้องประกอบรวมกันเป็น1กรรม ฉะนั้นการสิ่งใดเกิดแต่จิตไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานขอพรน่ะมันเกิดแต่จิตเราคิดสิ่งนั้นย่อมมีผลอาจจะมีผล 1% 3% 5% หรือ 0.5% ก็แล้วแต่เหตุปัจจัยเรื่องของกรรมเก่าด้วยแต่กรรมเก่าจะบอกว่า
เดี๋ยวนะเรากำลังเข้าใจว่าการที่เราอ้อนวอนขอร้องนี่คือได้ผลเหรอ
มันได้ผลแต่มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด 100% อาจจะเป็น 1% ในนั้น
มันจะได้ผล อธิบายการได้ผลตามหลักปฏิจจสมุปบาทให้ฟังหน่อย
อาปฏิจจสมุป
ไอ้ที่เราบอกว่าอ้อนวอนขอร้องโดนบันดาล
ก่อนจะไปปฏิจจสมุปบาทต้องเข้าใจเรื่องของอิทัปปัจจยตาก่อนครับ
แล้วได้ผลยังไงตามลำดับปฏิจจสมุปบาท
สิ่งเมื่อสิ่ง
แล้วมันไม่ใช่หลักเดียวกันตรงไหนอิทัปปัจจยตาก็คือปฏิจจสมุปบาท
ไม่ใช่ครับปฏิจจสมุปบาท
มันจะไม่ใช่ได้ยังไง
ปฏิจจสมุปบาทเหมือนสารบัญหน้าแรกเฉยๆที่บอกว่าอะไรเกิดขึ้นอะไรอะไรเกิดขึ้นก่อนขึ้นหลัง
และอิทัปปัจจยตาคืออะไร
อิทัปปัจจยตาก็คือ เป็นคำที่บอกถึงอาการของปัจจัยการไง ปัจจัย24ไง
แล้วไม่ใช่เหรอก็อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของการเกิดขึ้นเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยอ่ะแล้วจะไม่ใช่ปฏิจจสมุปบาทได้ยังไง
ก็ใช่ไงถ้าสมมุติ มันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ปฏิจจสมุปบาทแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงปฏิจจสมุปบาทเนี่ยต้องรู้ก่อนว่าสิ่งใด ที่มีมาย่อมเกิดกับอีกสิ่งหนึ่งฉะนั้นสิ่งใด
ก็นั่นไงปฏิจจสมุปบาท
แล้วถามหน่อยว่าการอ้อนวอนเนี่ย
ก็เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย
ที่อาจารย์พูดเนี่ย อาจารย์คิดว่าเขาอ้อนวอนต่อพระอย่างเดียวเหรอหรือพูดกับตัวเอง
มันไปเรื่อยเปื่อยแล้วเนี่ย
มันไม่เลื่อยเลยครับจริงๆอ่ะ
เราพูดเรื่องการดลบันดาลในโลกคนเวลาไปอ้อนวอนขอร้องเทพเทวา
อาจารย์ยังไม่ได้อ่านพระไตรปิฎกทั้งหมดครับอาจารย์ยังไม่ได้อ่านพระไตรปิฎกทุกพระสูตร ยังไม่เคยแทงตลอดจากทุกพระสูตรออกมาว่ามีพระสูตรใดบ้างที่มันเกี่ยวโยงกันอาจารย์ไปศึกษาพุทธวจนะ
แล้ว
ที่ตัดออกมาเป็นช่วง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 อาจารย์จะไม่รู้บริบททุกอย่าง
แล้ว
มันคือการตัดสินทุกอย่างในทางแคบในด้านแคบหมด มันก็เลยไม่เห็นอาการว่าจริงๆแล้วไอ้การเส้นบวงสรวงอ่ะมันมีคุณของมัน มันมี
คุณมันคืออะไรล่ะอ่ะคุณคือ
คุณมันก็คือปิดนิยตะมิจฉาทิฏฐิครับ
ปิดยังไง
ก็คนที่เขาเชื่อพวกนี้ไม่มีทางหรอกที่เขาจะไม่เชื่อว่าโลกนี้โลกไม่มีโลกหน้าไม่มี ลงโลกันตะมหานรกไม่ได้
ทำไมจะลงไม่ได้
จะลงได้ยังไงอ่ะ
แสดงว่าการบวงสรวงนี่ปิดอบายภูมิเหรอ
ก็ในเมื่อเขาเชื่อว่าโลกนี้มีโลกหน้ามีบุญบาปไม่มี
สรุปว่าการบวงสรวงปิดอบายภูมิเหรอ
ไม่ปิดอบายลึกสุดครับนิยตะมิจฉาทิฏฐิเดรัจฉานวิชาเหมือนเส้นตรงกลางระหว่าง โลกุตระกับโลกิยะ มันคือเส้นตรงกลาง อาจารย์ต้องรู้ก่อนว่าคนอ่ะที่เขาจะมาจับได้สัตว์โลกที่เวียนว่ายตายเกิดอ่ะกว่าจะมาจับ ไอ้ วิชาตัวนี้ได้หรือเดรัจฉานวิชาตัวนี้ได้ยากนะคือบันไดขั้นแรกนะครับบันไดขั้นแรกของหมู่สัตว์ในพุทธวจนะเองนะครับ ก็มีพูดไว้เหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วคนที่จะเกิดเป็นมนุษย์ได้แค่เสกดินไปเลย เกิดมาแล้วนะจะมาเจอพุทธศาสนายิ่งน้อยยิ่งกว่าเสกดินไปเล็บและเจอแล้วจิตใจจะลงมั่นอ่ะ
อืม
น้อยยิ่งกว่าน้อยของเสกดินไปเล็บไปอีกและถามเลยว่าถ้าทำตรงเนี้ยต่อให้เอาพระเจ้ามาพระพุทธเจ้ามาอยู่ตรงหน้าเขาอะสัตว์โลกส่วนใหญ่เขาก็ไม่เชื่อจริงไหมอาจารย์
อืม อืม
แล้วถามนะว่าถ้าเราจะเอาบอกว่าเฮ้ยอริยสัจสี่ไงมันคือคำมาบอกว่าคนมันไว้สอนคนส่วนน้อยมากๆและคนส่วนใหญ่ในโลกล่ะ นี่ต่างหาก
พระพุทธเจ้าทรงทั้งชีวิตของพระองค์ทรงสอนแต่อริยสัจสี่
ไม่ใช่ครับทั้งชีวิตของพระพุทธองค์สอนทำทุกอย่าง
แล้วทำทุกอย่างไม่ใช่อริยสัจสี่ตรงไหน
สอน ไม่ใช่ทุกอย่างจะลงอริยสัจสี่
อะไรบ้างที่ไม่ลงอริยสัจสี่เช่น
มันจะมี คารวาสธรรม
ฆราวาสธรรมคืออะไร
ธรรมของคารวาสที่ก่อนที่จะไปดูสาระ
และธรรมของฆราวาสไม่ใช่อริยสัจสี่ตรงไหน
มันไม่ได้ลงซะทีเดียวครับมันคือทำการดำเนินชีวิต
มันจะไม่ลงได้ยังไง ยกตัวอย่างมาอะไรที่ไม่ลงเช่น
สักครู่ครับ คารวาสธรรมนะครับอย่างแรกเลยก็คือ หนึ่งเลยก็คือมงคล36เอาง่ายๆก่อนอาจารย์
มงคล36อันไหนไม่ใช่อริยสัจสี่
มันคือธรรมของโลกครับอาจารย์
แล้วธรรมของโลกแล้วอริยสัจสี่ไม่ใช่ธรรมของโลกเหรอ
มันไม่ได้บอกว่านะครับเป็นอริยสัจสี่โดยตรง
มันจะไม่ใช่ได้ยังไงอ่ะพูดมาอะไรไม่ลงอริยสัจสี่พูดมา
แป๊บหนึ่งนะครับผมรวมไว้อยู่ ผมเตรียมข้อมูลมา2 เดือนนะต้องบอกก่อน ศักยธรรม เอ๊ะไปไว้ไหนหนา ปทกรรมเจอแล้วนะครับ พีตสูตรครับ พีตสูตรนะครับว่าด้วยเรื่องของการความกลัวและการกำจัดความกลัวเข้าอริยสัจสี่ข้อไหนครับ
ความกลัวคืออะไรความทุกข์ไหม
อันนั้นคือเขาเรียกว่าทุกขสัจจะครับ
และทุกข์ไหม
จริงจริงๆแล้วอ่ะทุกอย่างคือธรรมหมดนะครับทั้งความทุกข์ทั้งความตัวทั้งความ
อ้าว แล้วธรรมใช่อริยสัจและอริยสัจสี่คือธรรมไหม
คือธรรมครับ
และพระองค์ทรงตรัสรู้โลกนี้โลกนี้คืออริยสัจสี่ไหม
ไม่ใช่เฉพาะโลกนี้นะครับ
แต่โลกไหนคำว่าโลกนี้ของพระองค์คือทั้งสังสารวัฏคำว่าโลกนี้ไม่ใช่เฉพาะโลกโลกโลกาอันนี้ไม่ใช่โลกทั้งหมดพระองค์ทรงตรัสรู้แจ้งโลกแจ้งทุกอย่างทั่วในโลกธาตุนั่นเรียกว่าอริยสัจสี่
อ่า อ่า
พระองค์ทรงตรัสรู้ธรรมที่เรียกว่าอริยสัจสี่นี้คือทุกข์นี้ในเหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์นี้การดับไปด้วยของความทุกข์นี้วิธีในการดับไปด้วยเรื่องความทุกข์
ครับ
และอะไรจะหนีพ้นจากอริยสัจสี่ได้ตอบสิอะไรหนีพ้นจากคำว่าอริยสัจสี่
แล้ว อาจารย์ต้องไปดูบริบทครับการสอนพีตสูตรเนี่ย พระองค์มุ่งเน้นของความกลัว ไม่ได้บอกไม่ได้เอ่ยไม่ได้เอ่ยว่าไปจะโยงไปอริยสัจสี่เพราะว่าจริงๆอ่ะ
และความกลัวใช่อริยสัจสี่ไหม มันจะไม่โยงได้ยังไงในเมื่อธรรมทั้งหลายทั้งปวงมันคืออริยสัจสี่
อริยสัจสี่มันคือมวลรวมครับมันก็เหมือนการที่จะบอกว่าน้ำในแก้วอ่ะมันไม่ได้มาจากน้ำในแท้ง
อะไรบ้างวะหนีพ้นอริยสัจสี่
แต่ถามนะว่า
สังสารวัฏที่เรากำลังพูดมาพูดเรื่องทุกข์หรือเปล่า
คนที่เขา ใช้ธรรมในการดำเนินชีวิตที่เขาไม่รู้อริยสัจสี่มีไหม
มันก็ต้องมีเพราะเขาไม่ได้สดับในคำของพระพุทธเจ้าไง
มีครับถึงสดับเขาก็ไม่ได้ใช้
มันจะไม่ได้ใช้ได้ยังไงมันต้องใช้สิแต่อยู่ที่ว่าเขาใช้เป็นหรือไม่เป็นไง
อริยสัจสี่ อาจารย์คิดว่าจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะอาจารย์
เอาไว้ค่อยคุยใหม่เนาะเอาไว้คุยใหม่แค่นี้ก่อนเพราะว่าที่อาจารย์ถึงที่บรรยายแล้วเดี๋ยวต้องลงละ
โอเคครับโอเคครับอย่างนั้นผมขอจริงๆผมยังไม่จบนะเพิ่งได้สองประเด็นเองนะ
สาธุสาธุ ไม่จบอ่ะมันไม่จบหรอกเพราะเราไม่ไปไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยหาไม่เจอเลยหาที่ลงไม่ได้
ไม่ใช่ครับ จริงๆอ่ะถ้าอาจารย์
ไม่เป็นไรแค่นี้อนุโมทนาแค่นี้ก่อนเนาะอาจารย์ต้องลงละ
ต้อง
อนุโมทนาทุกท่านทุกคนนะพอดีอาจารย์ถึงเรือนจำอันนี้เรือนจำอะไรนะ เรือนจำหญิงชลบุรีเรือนจำกลางอาจารย์ต้องไปบรรยายธรรมแล้วอนุโมทนาทุกท่านทุกคนเด้อเดี๋ยวเอาไว้คุยกันใหม่นะอนุโมทนาสาธุจ้ะ